สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเว้ากันจัก 10 นาที 15 นาทีเนาะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ มาเด้อ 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 ทุกๆกำลังแรงใจเด้อ ใส่สีสันสักนิดหนึ่งจะได้ไม่มืด จะได้แจ้งๆเนาะ ขอบคุณค่ะ เบื่อเบื่อ ห้วย บ่เห็นบอกหัวข้อเขาบอกอยู่ว่าอย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวเบื่อ เอ๊ะ เขาบอกอยู่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อ จะมาเบื่อเบื่ออะไรล่ะ <laughs> เห็นไหมหัวข้ออ่านยัง อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า มาดูดูเนาะ จุดประกายเอง <laughs> เอา เธอก็ต้องบอกว่าบ่เบื่อดอก มาโลด มายามใดก็บ่เบื่อดอก เธอก็บอกเป็นซั่นติล่ะ เอ๊ะ บ่มาดอกบอกเบื่อเบื่อเบื่อว่าซั่น โพดโพ เธอบอกไม่เบื่อหรอก ใครจะไปเบื่อเพื่อนลง อะไรงี้ก็พูดไปสิ เธอก็ได้ <laughs> เข้ามาก็บอกเบื่อเบื่อเบื่อนะ ไงตัวเล็กหลับแล้วใช่ไหม แต่อีโตเนาะสู เด็กน้อยไข้ ไข้ขึ้นสูงเลยเหรอกิ เบลล่าน่ะ หลับแล้ว ไข้ลดแล้วใช่ไหม ตอนที่เรากลับจากเพชรบูรณ์เราเป็นไข้เราก็เอานี่แหละ แปะหน้าผาก ลดไข้ มันมีอยู่แผ่นหนึ่งพอดีอะ ก็เลยแปะหน้าผากเลย คืนนี้ยาวไปยาวไปว่างั้น อ๋อ จะเฝ้าหลานใช่ไหม ไข้ขึ้นกินยากันโลด สวัสดีค่ะลุงดาว พี่ชัยวิชิตนะคะ สวัสดีค่ะ มาประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็พอ ตอนเช้าตอนเย็นครึ่งชั่วโมง ตอน10 โมงก็เอาชั่วโมงหนึ่ง วันละ2 ชั่วโมง สวัสดีค่ะ มาแอบดูเอาคือจิแอบ DPP Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเนาะ DPP นี่ ดา เด <laughs> สวัสดีค่ะน้องรัก สวัสดีคุณ สวัสดีพี่ติ๋มนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สะเดา Channel นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี มาไม่นานนะคะทุกคน เพื่อนบอกเออบ่ต้องมาโดนก็ได้ดอก <laughs> มีอีกหลายบ้านต้องแว่น <laughs> ต้องแว่นใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ดอกกุหลาบ โอ้ ดอกกุหลาบ ข้างบนก็ดอกกุหลาบนะ หนูชอบมาดูไลฟ์สด จ้า น้องเด เรียกเดชื่อเรียกเดได้ไหมอ่ะ ชื่ออะไรเอ่ย ให้พี่แตนเรียกว่าอะไรคะ ให้พี่แตนเรียกเดไหม บอกชื่อพี่แตนได้นะ พี่แตนจะได้เรียกถูก ลุงดาว สวัสดีค่ะนะคะ ได้ค่ะ โอเคจ้า น้องเดนะคะ ขอบคุณน้องเดเด้อ สวัสดีค่ะ เดพีพีนะคะ จากอากินะคะ หนูอยู่จังหวัดไหนเอ่ย หนูชื่ออังเปาค่ะ โอ้ เรียกอังเปาดีกว่าน่ารักเนาะ ชื่ออังเปาเนาะ พี่แตนจะได้จำไว้ ชื่ออังเปานะ เดพีพีชื่ออังเปา อากีบอกว่าสะเดาสวัสดีค่ะนะคะ ใครๆก็ชอบนะคะ อังเปา ซองแดงๆนะคะ อังเปา จังหวัดลำพูนค่ะ โอ้ อยู่เหนือเลย พี่แตนวาซาน เอา ก็ต้องเราเป็นพี่อยู่แล้ว เพราะน้องเขาชื่ออังเปา อังเปาก็เด็กๆอ่ะ เป็นเด็ก ดูรูปเขาสิ ถามอายุเด็กก่อน โอ้เผื่อได้จะเป็นยายใช่ไหม เธอพูดไม่เพราะ เผื่อฉันจะได้เป็นยาย เป็นป้า เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม โอ๊ย เธอก็ได้ อังเปาอายุเท่าไหร่ลูก <laughs> อากินี่ ให้เป็นพี่เหอะ ฉันก็ไม่อยากเป็นยายเป็นป้าเนาะ เธอก็ได้ ฉันก็อยากเป็นพี่เนาะ น้องนาดามายังเรียกพี่แตนเลย น้องนาดาแค่9 ขวบ8 ขวบยังเรียกพี่แตนเลย เธอ เขาไม่เรียกยายหรอกแหม โหดโพ่ ชอบมาดักเพื่อนตลอดเลยยายกิ หนูอายุ9ค่ะ ปีนี้จะ10เห็นไหมก็เรียกพี่แตนได้ ไม่ต้องเรียกยายก็ได้ <laughs> ต้องเรียกป้าก็ได้เรียกพี่ก็ได้พี่แตนนะ อากิเธอหัวเราะ หน้าตี หนูเรียกพี่ก็ได้ค่ะ โอเค โอเค น่ารักมาก เห็นไหมน้องเขาน่ารักอากิเธอ มันตลกตอนเขาบอกว่า แม่เขาเด็กก็เธอ น้องนาดาใช่ไหม น้องนาดาใช่ไหม หนูอยู่ป.5 ค่ะ อ๋อ ป.5 ก็10ขวบ11ขวบอะเนาะ ป.5 กี่เธอ เธออย่ามาเบรกฉันนะ เธอเป็นเพื่อนฉันนะ เธออย่ามาเบรก ลูกอังเปา อากิ เธอไม่ต้องเลย เธอลูก พี่แตนอายุเท่าไหร่คะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> พี่แตนอายุแก่ก็โอ๊ยอากิเธอ40กว่าเองเธอพูดไป40กว่าค่ะน้องเด น้องเดอย่าบอกนะแก่กว่าแม่หนูอ่ะ พี่แตนนี่เศร้าเลยนะ ขอโทษค่ะหนูพิมพ์ผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไร พิมพ์ตามสบายเลยเข้าใจอยู่ พี่แตนก็พิมพ์ผิดออกบ่อยไป บางทีเราพิมพ์ยังไม่เสร็จเลยนะ แป้นพิมพ์มันโดดก็ส่งไปซะงั้นน่ะ คนลำปูนกับเจ้า ขี้เดียด <laughs> เธอไปขี้เดียดโน้ตนู่นน่ะ ไปขี้เดียดตะโน้ตนู่นน่ะ อย่ามาขี้เดียดเรา เธอขี้เดียดตะโน้ตนู่น ตะโน้ตไปไหนน่ะ ถึงบ้านแล้วแหละมั้งปานนี้ น่าจะถึงบ้านตั้งนานแล้วแหละ ไปขี้เดียดตะโน้ตนู่นน่ะ เธอฉันลงคลิปเต้นด้วยแหละ เธอไปดูฉันเต้นไป เดี๋ยวหนูมานะคะ จ้า น้องอังเปา เธอไปดูฉันเต้นหรือยัง ฉันกินยาไม่เขย่าขวดอ่ะฉัน เต้นใหญ่เลย คือว่าฉันกินลงไปแล้วฉันลืมเขย่านี่นา ฉันก็เลยเปิดเพลงแล้วฉันก็เต้นเลย จะได้เป็นเขย่ายาลงเข้าไปด้วย <laughs> ไปเขย่าในท้องก็ได้ ขอบคุณ9ล้าน เอ้ยไม่ใช่9นาทีแล้วนะคะทุกคน9นาทีแล้ว เราจะไลฟ์สัก15หรือ20หรือถ้ามีเพื่อนเยอะก็จะไปแค่ ครึ่งชั่วโมงนะคะ จะไม่เกินนี้นะคะ ดอกไม้สีไม่สวยแล้วอะ หรือว่าหลอดมันมาตัดทำให้สีมันช้ำหรือเปล่า ถ้างั้นก็คงจะเป็นมันมืด มีความคล้ายพี่แมวบวกวิไล <laughs> เอาเนาะสู่ก็พี่น้องกันเนาะ มีความคล้ายพี่แมวบวกวิไล ไม่ใช่พ่อบวกแม่ใช่ไหม พี่น้องกันเขาก็เหมือนกัน มีส่วนคล้าย แต่พี่แมวอ่ะเขาจะไปทางพ่อ เขาจะเหมือนพ่อมากพี่แมวอ่ะ แม่หนู <laughs> อากิเธอไปชี้ทางน้องเขา แม่หนูอายุ39แล้วค่ะ พี่แตนน่ารักมาก ขอบใจจ้า ไปดูคลิปพี่แตนเต้นด้วยนะ พี่แตนตั้งใจเต้นมากเลยอ่ะ เต้นไม่เป็นแต่พี่แตนก็อยากเต้นเนาะ นั่นไง <laughs> อากิ เธอไม่ต้องไปชี้ทางน้องเขา เธอนั่นแหละชอบไปชี้ทางน้องเขา <laughs> แก่กว่าแม่ โอ๊ย อากิ เธอชอบไปชี้ทางน้องเขาเห็นไหม เรียกยายเธอ <laughs> อากิ เธอนี่ เธอเข้ามานี่เธอจะมากวนฉันใช่ไหม หนูบอกดูไลฟ์สดพี่แตน แต่เพื่อนหนูไม่ว่าง อ๋อ แชร์ได้ลูก แชร์ไปในเฟซหนูก็ได้ลูก กดแชร์ไปบ้านเพื่อนก็ได้ให้เพื่อนเข้ามาดูพี่แตน พี่แตนไม่ค่อยมีเพื่อน มีเพื่อนก็มีเพื่อนมากวนเนี่ย คนเนี้ย คนที่โลโก้สีส้มๆเนี่ย มีเพื่อนก็เพื่อนมากวนเนี่ยเห็นไหม แตนเพื่อนไม่เยอะ <laughs> อากิ แชร์ช่วยยายลูกเอ้ยมัน โอ๊ย ฉันละเบื่อเธอเธอไปดูลูกไป เธอไปดูลูกเธอไปก็ตื่นแล้วมั้งนะ เหงือดไหล น้องอังเปาหัวเราะเลยเห็นไหม พี่แตนก็จะไลฟ์ทุกวันนะคะ ที่ไลฟ์ประจำก็คือช่วง10 โมงเช้าแต่ว่าหนูๆก็คงไปโรงเรียนกันเนาะ แล้วก็จะมาไลฟ์อีกทีก็7 โมงครึ่งประมาณเนี้ย7 โมงเช้า ตอนเย็นนี่ก็ไม่แน่ ถ้าวันไหนที่ดูว่าเน็ตมันดีหน่อยก็จะขึ้นไลฟ์ถ้าเน็ตมันไม่ดีก็ อดนะอด จ้าโอ้ยน่ารักมากน้องอังเปาน่ารัก เห็นไหมอากีน้องเขาน่ารักเห็นไหม เธอ หนูเอาประแจไหมลูกเอาประแจไหมจะได้มีสีฟ้าเหมือนยายอากิเขาลูก เลขคนดูไม่ขึ้นหรอ ไม่เป็นไร พี่แตนกินข้าวยังคะยังเลย ฉันเห็นแค่หนึ่ง คงจะไม่มีมั้ง น้องอังเปาเอาประแจไหมลูกจะได้ไปติดตามพี่อากิเขาด้วยนะพี่อากิ พี่อากิน่ารัก หนูไปดูไลฟ์สดคนอื่นอ๋อหนูไปดูไลฟ์สดคนอื่น เขาไม่ชอบอ่านอ๋อเขาบางที คอมเมนต์เขาอาจจะ คอมเมนต์เยอะเขาคงจะอ่านไม่ทันมั้งลูก เขาคงอ่านไม่ทัน พี่แตนไปพี่แตนไม่ชอบกินข้าว เขาชอบตำบักฮุง เป็นไรไม่รู้อ่ะหนูงงพี่ เป็นอะไรเนาะยังไงเนาะลูก เป็นยังไง เป็นไรไม่รู้อ่ะหนูงง เรื่องอะไรเอ่ย เป็นอะไรไม่รู้หนูงงชอบดูไลฟ์สดพี่แตนนั่น หนูเคยเข้ามาเหรอ หนูเคยเข้ามาเหรอ ไม่จำไม่ได้อ่ะ แตนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่น้องเร พี่แตนรู้จักโรงเรียนประตู ไม่รู้ค่ะประตูลี่ ไม่รู้ค่ะน้องอังเปา คืออะไรเนาะ อากีสวัสดี ค่ะนะคะ สวัสดีครับแม่น้องเรนะจากนุ่งดาวนะคะพี่ชัยวิชิตนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรค่ะว่างั้น หนูไม่ได้ทำ YouTube อ๋อแต่หนูชอบดูไลฟ์สดใช่ไหมคะ เหมือนพี่แตนน่ะเมื่อก่อนพี่แตนก็ไม่ได้ทำ YouTube นะ พี่แตนก็หาดูตามไลฟ์สดนี่แหละ เพื่อนคนไหนเขาไลฟ์สดแบบว่าเขาไลฟ์แบบ ไปเก็บเห็ดบ้างไปดูหิมะบ้างอะไรเงี้ยพี่แตนก็จะเข้าไปดู พี่แตนก็ชอบดูไลฟ์สด มันสนุก ทำไปทำมาพอสนิทกับเพื่อนที่ไลฟ์สดพี่แตนก็อยากทำ YouTube ขึ้นมา ก็เลยหาคลิปหาอะไรมาลงทำไปทำมาเอ้าก็ผ่านเฉยเลย แรกๆก็ไม่ทำแรกๆอ่ะ มันสนุกนะแรกๆที่เราไม่ได้จริงจังอะไรอ่ะ มีคลิปเราก็ลงมันสนุกสนานเนาะไปคุยกับเพื่อนบ้างแล้วก็ หนูเจ็บขาไม่รู้มันไปโดนอะไรค่ะ หนูเจ็บขาอยู่เฉยๆก็เจ็บเหรอ ไป หนูเจ็บขาไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ไปโดนอะไร หนูสนุกที่ได้คุยกับพี่แตนว่างั้นจ้า ถ้าว่างๆก็เข้ามาหาพี่แตนได้นะ สวัสดีค่ะพี่ป้อมเพชรสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็18นาทีแล้วนะคะทุกคนอีก2นาทีพี่แตนก็จะลงแล้วนะ อีก2นาทีนะคะ สวัสดีครับคุณป้อมเพชรนะคะพี่ป้อมเพชรไปไหนมาเนาะนี่ หายไปไหนมาเนาะพี่แตนหนูไปชาร์จแบตก่อนนะแบตหนูใกล้จะหมดแล้ว โอเคจ้าน้องอังเปาเดี๋ยวพี่แตนก็ลงแล้วอีก1นาที อีก1นาทีนะคะบ๊ายบายจ้า พี่แตนอบอุ่นเหมือนยาย เธออากิอากิน้องเขาออกไปแล้วเธอ บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย เอ๊ะชักจะคุ้นๆแล้วเนี่ยน้องอังเปาเนี่ย คุ้นๆนะอาจจะเป็นเพื่อนมาอำเราก็ได้ ไม่เป็นไร พี่แตนอบอุ่นเหมือนยายจ้ายายจีบเธอ ลุงดาวสวัสดีครับนะจากพี่ป้อมเพชรนะคะ เดี๋ยวก็ลงไลน์นะอีก1นาที2นาทีแล้วก็ลงแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งรักมาอุ้มชู ให้คนใจสู้ ได้มีอะไรไม่รู้ลงไม่ได้ สวัสดีทุกท่านครับ พี่ป้อมเพชรบอกว่า สวัสดีมัดรวมเลยเพราะว่าจะหมดเวลาแล้วมาช้า ป้อมเพชรมาช้า โอ้มืดตึ๊ดตื้อเลยข้างนอก ได้เวลาแล้วนะคะฉันจะ <laughs> เธออย่ามาเสียมเลยนะไม่ต้องเลยนะ FC ฉันมีแต่ฟันน้ำนมทั้งนั้นน่ะ เด็กเขายังเชื่อคนง่ายอยู่เธอ นานๆฉันจะมีเด็ก มา ป้อมเพชรนะคะให้ใจมานะคะใจสายลุงมา ป้าทุกคนเราแยกย้ายกันเถอะ เอาแค่20นาทีก็พอ อากีก็ไปดูแลลูกซะลูกสามเลยเธอเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะลุงดาว ขอบคุณพี่ป้อมเพชรขอบคุณอากี ใครอีกเนาะนี่ ลืมแล้ว ขอบใจน้องอังเปา ขอบคุณพี่ชัยวิชิต คุณอากิสวัสดีครับนะคะคุณแม่ลูกโดกใช่ คุณแม่ลูกโดกลูกสามเลย ชายสองหญิงหนึ่ง โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย ไม่มีใครยกมือ ยกมือเด้อ ไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งเด้ เอา เออ นี่ โอเค บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย